เถียงกัน
ทะเลาะกันเรื่องเลขบ่ลูก
ครับ
อืม
เป็นงูเป็นงู ปู่ดำเป็นงู ปู่ดำเป็นงูใหญ่ก็ไหว
ปู่ดำเป็นงูใหญ่
ครับผมมันยืนมองอยู่นะ
นะ
ลูกใหญ่เลย พ่อได้ยินเสียงไหมคึกคัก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 
ปู่กว้างเป็นอะไรลูก
ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ครับ
โอ
ปู่ดำเป็นงูใหญ่นะนะ
้ อืม
สู้กันใหญ่เลย
นะ
เถียงกันเรื่องเลข
อืม
เถียงกันเรื่องเลข
อืม
ของมึงไม่ออกของกูจะออกของมึงจะออกของกูจะออก
โอ้ นี่แหละ
เถียงกันแล้วเลขให้ไม่เหียง
เออ
ผมมันเลยรีบมาเข้าร่างไม่เหียง
ฮะ
มองผมมันรีบเข้าร่างไม่เหียงเลย
เหรอ
ครับ โทรหาพ่อไม่จะรับสายทุกคนเลยนะ
นะ
สู้กันก็ป้องป้องป้อง น่ากลัวมาก
โอ้ปู่กว้างกับปู่ดำสู้กัน
ครับ
โอ้ปู่ดำก็ว่าของปู่ดำเลขปู่ดำจะออก
สู้กันใหญ่ ครับ
ปู่กว้างก็ว่าของปู่กว้างจะออก
ครับ
โอ
เถียงกัน้นะพ่อนะ
เออ
เถียงกันเถียงกันเรื่องเลข
เออ โอ้
อะไรกันไม่รู้
งูกับเสือสู้กันบ่ลูก
ครับ สู้กัน
ปู่ดำเป็นงูใหญ่ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ครับ
โอ
เดี๋ยวจะสู้ใครจะชนะนะพ่อนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูคนไหนชนะ
้ ฮะ เออ
คนไหนชนะคนนั้นเรียกคนนั้นออกนะพ่อนะ
เออ
พอไฟไหมฟังนะเดี๋ยวคนไหนชนะคนนั้นเรียกคนนั้นออกนะพ่อนะ
โอ้คนไหนชนะเลขคนนั้นจะออก
ครับ เดี๋ยวนะ
อืม
มันยืนมองอยู่นะ
เออ ถุงเงินก็ยืนดูอยู่บ่ลูก
สู้กัน สีนินกลัวมาอยู่กับแม่เฮียง พี่หนุ่มก็ยืนมองกับแม่เฮียงอยู่
อืม อืม
พี่หนุ่มยืนมองกันอยู่ ปูดำขี่ช้างมาแล้วนะ
เออ
ขี่ช้างมาตัวนึงอะ
ปู่ดำขี่ช้างมา
ช้างมา ครับมาแล้วมากินทิพกันเมา
อ้าวปู่ดำก็กินเมาเหมือนกันบ่ลูก
ครับ เมา กินด้วยกันเมา
อืม
กินน้ำทิพย์เมาแล้วก็เถียงกัน
เออ
มันจะบอกลูกกูอันนี้ก็ลูกกูอันนี้ก็ลูกมึงอันนี้ก็ลูกกูลูกกูพูดมึงได้ยังไง
เออ
ไม่พูดเพราะเลย
เออ
ได้ยินผมยังได้ยินพูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะเลยพ่อ
นะ
พูดไม่เพราะเลยทั้งสองคนเลย
โอ้พูดกันไม่เพราะเลย
เมา ครับ เมาพูดไม่เพราะ
อืม อืม
ทำยังไง
โอ้ทำไม
เมาแล้วพูดไม่เพราะ
ไม่ให้คนหนึ่งออกก่อนล่ะทำไมจะต้องออกพร้อมกันนะลูก
ไม่รู้
เออ
น่าจะออกคนละงวดนะพ่อเนาะ
เออน่าจะออกคนละงวดก็ได้ อืม
เดี๋ยวจะให้แม่เฮียงพูดก่อน
เออ
แม่เฮียงพูดก็ถึงจะฟังแม่เฮียง
จะให้ปู่ดำหรือปู่กว้างออกก่อนก็ตกลงกันก็ใครก็จะอยากออกก่อนอีกละ
ใช่
อืม
ก็จะออกก่อนไง
อืม
คนไหนออกก่อนก็ชนะคนนั้น
อืม
เฮียงเดี๋ยวให้แม่เฮียงพูด ให้แม่เฮียงพูดก็จะพัง
อืม
ฟังแม่เฮียงพูด ไม่เฮียงไม่ให้อยู่
เออ
แม่เฮียงโมโหวันนั้นน่ะ ไม่มีใครอยากกลับบ้านปู่ดำก็ไม่อยากกลับปู่กว้างก็ไม่อยากกลับ
เออ เออ
วันนั้นแม่เฮียงโมโหมาก
อืม
อะไรก็ไม่ให้กิน2 วันนะแม่เฮียงไม่ให้กินอะไรเลย
เออ
แม่เฮียงโมโหมาก
อืม เดี๋ยวนี้ยังทะเลาะกันอยู่เหรอลูก
ยังทะเลาะกันสู้กันอยู่พ่อ
เนาะ
งูไม่สู้เสือนะ
ฮะ
งูไม่สู้เสือนะ
งูไม่สู้เสือเหรอ
ปู่ ดำปู่ดำ ปู่กว้างกัดคอปู่ดำกัดหางปู่ดำ
เหรอ เออ
ใช่ใช่ใช่ปู่ดำไม่สู้ปู่กว้าง ปู่ดำเป็น กัดเต็มเลย
เออ
เสือกัดปู่ดำ เสือกัดปู่ดำพ่อ
เออ
สงสัยปู่กว้างชนะแน่เลย
เออ
เต็มเลยเลือด
ฮะ
งูบาดไปแล้ว
ฮะ
เสือกัดงู
โอ้เสือกัดงู
ครับ แล้วก็นะ
โอ้ โอ้สู้กันใหญ่เลยบ่ลูก
ระวังนะ ครับ โอ้โหดูสิ สู้กันขนาดนี้
อืม
พี่หนุ่มกลัวพี่หนุ่มกลัวแล้ว พี่หนุ่มกลัวงูแล้วงูมันใหญ่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ
โอ่งเลย งูใหญ่มากก็จะทับเสือแล้ว
เออ
เสือ เสือขึ้นต้นไม้แล้ว เสือขึ้นต้นมะขามแล้ว เสือขึ้นต้นมะขามแล้วกระโดดลงมาใส่งูแล้ว
เออ
ดูสิ เสือมันกระโดดลงมาใส่งูแล้ว
อุ้ยพูดค่อยยังลูกไม่ได้ยิน
เสือมันวิ่งขึ้นต้นไม้
ฮะ
เสือขึ้นต้นไม้เสือวิ่งขึ้นต้นไม้
เสือขึ้นต้นไม้
กระโดดมาใส่งู
อืม
ดูสิกัดคอปู่ดำนะ
อืม
โอ้โหสิพ่อ สู้กันใหญ่เลย
อืม
ฟังไหม ปู่บอกว่า ระวังนะ6 3 2 6ไม่ใช่ไม่ใช่6 4 2 6 4 2กูจะออก6 4 2กูจะออก
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก
ไม่รู้ตะโกนบอก เสือพูดได้
เออ
ไว้เสือพูดได้ กูจะออกให้ตัวนี้จะออกให้ตัวนี้6 3 4 6 3 4กูจะออกให้ได้6 3 4กูจะออกให้ได้
โอ้
กูพูดตะโกนใหญ่เลยเป็นเสือตะโกน
โอ้ โอ้ปู่กว้างเป็นเสือตะโกนใหญ่เลย
ครับพูดได้เสือพูดได้ตลก
เออ
ตลกนะพ่อไหว
เออ
พูดได้ งูพูดไม่ได้เป็นงูพูดไม่ได้
โอ้ งูพูดไม่ได้
เสือพูดได้
มันทำไมถึงพูดไม่ได้งูถูกกัดคอเลยลูก
งูถูกกัดคอเสือกัดคองู
อ๋อ
ดูสิ โอ้โหคนใหญ่พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่มอย่าไปยืนตรงนั้นมากลับมา
เออ
พี่หนุ่มกลับมา เห็นไหมสู้กันใหญ่เลย
อืม
พี่หนุ่มก็กลัวเหมือนกัน โอ้คนหนักเลยดูสิดูสิ ไม่เฮียงไม่เอานะไม่เฮียงไม่ใกล้เลย
เออ เออ
ไม่เฮียงไม่ใกล้ ไม่ใกล้เลย
อ๋อ ยังไม่มีใครแพ้เลยลูก
ยังเลยครับ
อืม
ผมว่าจะนอนแล้วก็ไม่เฮียงนั่งสมาธิอยู่ก็ไหว
อืม
นั่งสมาธิ อยู่ๆก็เถียงกันเสียงอู
อืม
อู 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 อูเสียงเสือมันร้อง
อืม
ร้องหรือว่าอะไร พี่หนุ่มบอกไม่เฮียงไม่เฮียงปู่ดำโอ้เถียงกันใหญ่แล้ว
เออ
พี่หนุ่มบอกไม่เฮียง ผมยังเข้าร่างไม่เฮียงเลย
เออ
ก็ไหวเลย ดูสิ ดูสิเปิดให้พี่ซีฟังเลยพ่อ
ฮะ
เลยเปิดเลยไลฟ์สดให้พี่ซีฟังเลยไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลยนะ
เออ มันไม่ได้แล้วลูกมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อืมเออพ่อทำคลิปสั้นนะลูก
ทัน
เพราะว่าเสียงถุงเงินก็ไม่ค่อยดังก็เลยไม่ได้ยิน
ไม่ไหวดูสิ กัดกันใหญ่แล้ว
เหรอ
นะ กัดกันคนไหนจะตายนะ
ฮะ
ปู่ดำแน่ๆเลย
เออ
ปู่ดำเป็นแผลเยอะเยอะเลย
โอ้
ปู่ดำแน่ๆ
เออ
ทำไมไม่สู้ปู่พ่วงนะ
เออ
ผมก็จะนอนแล้วนั่งสมาธิเหนื่อยก็มาทำอย่างนี้อีก
เออ อ๋อก็เลยมาทะเลาะกัน
นะ
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ
พูดกันไม่รู้เรื่องไงแก่แล้วยังไม่รู้
เออ
เดี๋ยวให้ไม่เฮียงพูดแล้วตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่เฮียงผสมแล้ว
ปู่ดำยังขู่ไหมลูกว่าปู่กว้างยังขู่ไหม
ขู่ครับขู่
ครู
ปู่ดำอยู่
อืม
ขู่สู้กันอยู่
อืม
ปู่ดำงูเอาหางตีเสือ
อืม
เขี้ยวเสือ
อืม
ปู่ดำมาหางเขี้ยวปู่กว้าง
อืม
ปู่กว้างกัดหาง
อืม
กัดหางเอางูพันเสือ
อืม
งูพันนะพ่อนะ
อืม
พันปู่ดำ
อืม
ปู่ดำพันปู่กว้าง
อืม
ปู่กว้างกัดหาง
อืม
กัดคอ ดูสิสู้กันใหญ่เลย
อืม โอ้
โอ้โหดู
สู้กันใหญ่เลย
ครับ โอ้โหดูสิพ่อ
อืม
ถอยมาถอยมา ถอยมาพ่อไปในห้องไม่เฮียงไป
อืม
พ่อไปในห้องไหม
อืม
มันอยู่คนเดียว มันไปในบ้าน
สู้กันอยู่ไหนอยู่ลูกอยู่หน้าบ้านบ่
อยู่หน้าบ้านครับ
อืม
ดูสิ
ปู่ดำกับปู่กว้างสู้กัน
ปู่กว้าง
ปู่ดำก็อยากให้เลขปู่ดำออกปู่กว้างก็อยากให้เลขปู่ดำปู่กว้างออก
ดำ ครับ
อืมก็เลยว่าถ้าใครชนะเลขคนนั้นจะออกเลยลูก
ปู่ดำพูดแล้ว ครับเขาบอกว่า ถ้าผมชนะจะให้ออกเลยเขาบอก
เออ
คนไหน ชนะให้ออกเลยนะ
เออ หยุดยังลูก
ยังเลย
ยังไม่หยุดเหรอ
ครับเดี๋ยวตรงนั้นจะแปลงเป็นงูเหมือนกัน
เออแปลงเป็นงูไปทำไมลูก
ตรงนั้นจะแปลง เป็นงูไปห้าม
โอ้ ไปห้ามปู่ดำกับปู่กว้าง
แปลงเป็นงู ครับ แปลงมั้ยนะ
เอ้า
แปลงไปตรงนั้นไปแล้วนะพ่อนะ
เอาแล้วเลขใครจะออกแล้วลูกตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ยังดู
อืม
เดี๋ยวไม่ยังดู
อืม
เดี๋ยวไม่ยังดูนะ เดี๋ยวมันไปแปลงเป็นงูก่อน
อืม
เอาเงินแปลงงูไปหาสูบไปหามดอก
เออ
เอออยู่หน้าบ้านตาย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 พ่อไว้
เออไม่ยัง
เป็นงูจีเงินเป็นงูใหญ่
อืม
ออกไปหาปู่ดำปู่กวางสู้กันอยู่
เออ
เป็นอิหยังไงเนาะจังเป็นจังซี่
เป็น
นุ่ม นุ่ม ปู่ดำเป็นแผลหมดเลย
อืม
กัดคอกัดหางมุนหมดเลย
อืม FC ครับผมปู่ดำกับปู่กว้าง เพิ่น ทะเลาะกันว่าสิให้เลขผู้ใดออกเนาะครับเนาะปู่ดำก็ว่าสิให้เลขเจ้าของออกปู่กว้างก็ว่าสิให้เลขเจ้าของออก น้องผู้เงินก็เว้าบ่ได้ยินคักปานใดครับ FC ครับผมเพิ่นว่าปู่ดำขึ้นไปอยู่ปลายบักขามหมู่ว่าซั่นห้อง634 634ว่าซั่นว่าครับ FC ครับผม 634 634ว่าซั่น บางทีห้องไปห้องมาบางทีก็643 643ครับ FC ครับผมของปู่ดำนะครับเด้อ FC ครับผม เพิ่นฮ้องขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ FC ครับ ก็ฟังให้คักเด้อครับเด้อ เพิ่นอยากให้ผู้ใด ปู่ดำก็ว่าเลขเจ้าของสิออก ปู่กว้างก็ว่าเลขเจ้าของสิออกครับ FC ครับผม ก็เลยซิ่งกัน สู้กันนะครับ FC ครับ ผู้ใดชนะผู้นั้นออกผู้นั้นว่าซั่นครับ FC ครับผม เอา ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ทางช่องเป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางสื่อเนาะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ